สวัสดีครับ วันนี้มีกระเป๋าพกพานะครับ เป็นกระเป๋าสำรองนะครับ เวลาเราท่องเที่ยวอยู่บนยอดเขานะครับ กระเป๋าหลักเรามันหนักมาก ก็มีกระเป๋าสำรอง ขนาด 10 ลิตร หาซื้อได้ที่ดีแคทลอนนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะเป็นซิปรูดตรงนี้ครับ รูดออกมาเลย กระเป๋าราคาหลักร้อยครับ สามารถจุได้ 10 ลิตร เอาไว้ใส่ขนมครับ ใส่กล้อง ใส่อะไรก็ได้ที่เราอยากจะใส่ ก็จะพับออกมาเป็นอย่างนี้ แกะออกมาแล้วขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นผ้าคล้ายๆผ้าร่มนะ มันจะยับออกนิดหน่อยนะครับ ตอนเราพับเสร็จแล้ว ก็จะเป็นสายคล้องนี้ครับ ปรับได้นะครับ เป็นกระเป๋าลำรอง ขนาด 10 ลิตรก็เป็นขนาดที่พอดีนะครับ ช่องใส่ของมีช่องเดียวครับ นี่ครับแบบนี้ ก็โอเคนะ กับขนาด 10 ลิตรนะครับ พกพากล้องได้ เดี๋ยวผมลองสะพายให้ดูนะครับ อ๋อ แล้วก็ส่วนที่พับนะครับ ก็เป็นช่องสามารถเก็บอีกช่องหนึ่งได้นะครับ นี่เลยใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะ เดี๋ยวผมลองใส่เมื่อเทียบกับขนาดคนสูง 170 เซนนะครับ ผมสูง 170 ครับนะมันก็จะดูเล็กกระทัดรัดประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่มาก ก็เป็นกระเป๋าขนาดเล็กนะครับ ไว้พกพานะ เอาไว้ใส่น้ำใส่ขนม ใส่อุปกรณ์กล้องนะครับ เวลาเราเดินไปเที่ยวบนยอดเขาหรือว่าที่ที่เราคิดว่าไม่ต้องเอากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าหนักของเราก็ใช้กระเป๋าลำรองแบบนี้เข้าไปนะครับ ราคาหลักร้อยที่ดีแคทลอนนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับการพกพาในการไปเดินดูตามยอดเขาต่างๆนะครับ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรแบบนี้นะ กระเป๋าแค่นี้นะครับ โอเคนะ วันนี้รายการ PMแบกนะครับซีเก้งทัวร์ก็รีวิวไปหาซื้อกันนะครับที่ดีแคทลอนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ